อ่ะพี่น้องครับเออเอาแต่งตัวซะก่อนเบิ่งเออบุ้ยดวด เออยามใดล่ะสิโกนหนวดโกนเคราปล่อยไว้จนมันงอกพุ่นบ่เออครับแฟนครับนะครับเขาแนะนำมาว่าให้ไว้ผมสามสีแต่ตอนนี้ผมก็ย้อมย้อมแล้วเด้ย้อมแล้วเหลือสองสีเอออีกบ่พออาทิตย์คิดว่ากสิกลับมาสามสีคือเก่าหนวดที่เอ่อเคยโกนออกช่วงนั้นนะครับหลังจากเขาทวงว่าโอ้คือ artist แต่ว่าซั่นเออไว้แบบนี้ล่ะเออ artist คือเออคล้ายๆศิลปินนะครับ <laughs> ศิลปินเกษตรเออเอานะครับมื้อนี้สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันพุธเนาะวันพุธเออนะครับเออหลังจากทำการเกษตรเออนะครับอยู่สวนนี่ละเกษตรพอเพียง นะครับนะครับเพื่อชีวิตเกษตรเพื่อชีวิตนะครับอยู่เอ่อนี่ละมองเก้านี่ละเออ นะครับมองเก้าจักนี่เนาะเออเอานะครับผู้ติดตามจักได้นะครับเออได้งานยังแน่มื้อนี้นึงง่ายต้นต้อยติงจากจุดหนึ่งมาจุดสองเอ่อนะครับผุนใหญ่เอ่อขยายพันธุ์ไหมขยายพันธุ์เอ่อเอากิ่งเอ่อคุณได้ตื่นสายไปปลูกเป็นแถวเป็นแนวเอ่อเป้าหมายคือเพื่อ เอ่อหนึ่งสวยงามสองเพื่อสิเอาไว้ขยายพันธุ์ให้เต็มสวนครับต่อไปเอ่อสามถอนหญ้าเอ่อเอ่อถอนหญ้าถอนยูเออยูยูบ่ได้ถอนถอนแต่หญ้าเนาะเออแล้วเอาหญ้าส่วนที่ถอนนั่นสองเข่งเอ่อไป เอ่อทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับเขาบอกว่าหญ้าเยอะเอ่อกิ่งหมอกกิ่งไม้ที่เกิดขึ้นในสวนนี่ห้ามเอาไปทิ้งหมองอื่นเออนะครับต้องเอาไว้ในสวนเท่านี้ละให้มันเป็นปุ๋ยเป็น ปุ๋ยก็ว่าไป <laughs> เอาบาดหลังจากได้งานเกษตรแล้วก็สิเว้าคำให้ฟังเป็นคำขันหลังการทำเกษตรเด้อเป็นคำขันหลังการทำเกษตรกันแล้วกันนะครับผมเอาคือตอนนั้นนะครับผมบวชเอ่อสามพรรษาทดแทนพระคุณให้พ่อให้แม่อยู่วัดแห่งหนึ่งเจ้าอาวาสวัดเห็นว่าผมเว้าเป็นเอ่อเป็นตะเทศเก่งก็เลยให้เอ่อเป็นตัวแทนเอ่อไปเทศนะครับให้พ่อออกแม่ออกฟังนะครับศีลหน่อยศีลใหญ่นะครับเอ้าเทศมื้อนั้นหลดโชคบ่ดีนะครับดังเทิงธรรมาสน์เนาะธรรมาสน์สิสูงเอ่อสูงสูงเติบเนาะเอ่อนะครับเวลาสิขึ้นลงธรรมาสน์ก็ต้องระมัดระวังได้นะครับพอออกไม่ออกเพิ่นนั่งอยู่ต่ำกลัวนะครับ <laughs> เวลาเทศนั่งพับเพียบแม่นบ่ครับนั่งพับเพียบเนาะเออเทศไปเทศไปโอ้ยพี่น้องเอ้ยเออโชคบ่ดีครับอืมม่านมาผจญครับ นะครับนั่งพับเพียบเอ่อนะครับห่มผ้าคลุมผ้าสบงจีวร นะครับปรากฏว่าจักมันหยังครับมาต้องผู้ขาครับนะครับ ตวด <laughs> นั่งพับเพียบอยู่ตวด <laughs> เออเทศไปตายครับ เมื่อมีแนวมาต้องนะครับตรวจอยู่อยู่มองขาพับได้เออคิดว่าอยู่อยู่อยู่แถวนั้นเนาะเออตรวจเออเป็นจังหวะจังหวะไปตายครับอยู่ต่อหน้าพอออกไม่ออกเฮาสิพลิกขาก็บ่ได้ครับอดเอานั่งพับเพียบนะครับก็เลยคิดได้ว่าเจ้าของตอนนี้เป็นพระเอ่อก็เลยต้องสู้กับมารเอ่อที่มากัดเฮานี่ล่ะอันนี้ฮู้ฮู้ฮู้อยู่บ่ว่ากัดกัดใส่หูฮู้อยู่บ่นี่อัน <laughs> เออเออเอาสู้บาดนี่เออสู้บ่ได้เอามือ ต่อยเขาได้อืมบ่ได้เอามือบ่ได้เฮ็ดหยังสู้ขึ้นนั่งอดกลั้นนะครับมีความอดทนเออนะครับ โดนเติบ ตรวจอีกว้ายตายครับเทศต้องใช้เวลาประมาณสามสิบนาที เริ่มกัดตั้งแต่นาทีที่สิบครับเหลืออีกตั้งเศร้า แต่ก็กัดเป็นระยะระยะครับ ตรวจ ถ้าตรวจนี่บ่แม่นเฮาสิติงเด้เฮาเป็นพระต้องติงบ่ได้เด้ครับต้องสงบเอ่อนิ่งอดเอาแสดงออกทางสีหน้าก็ก็บ่ควรได้นะครับพอออกไม่ออกบ่มีไผฮู้ครับ เออเอาต่อมาปรากฏว่า สู้ครับ สู้กับมาร นะครับ เฮาเป็นพระ มารคือสิ่งชั่วร้าย มาต้องมาทำลาย นะครับ สู้ครับ ผมก็สู้ไปเอ่อทางบ้านก็กัดไปเรื่อยๆครับ ตรวจ <laughs> อยู่ส่วนปลายเด้อยู่ส่วนปลาย <laughs> อ้าวเออ บทเวลาครับเอ่อเทศเอ่อนะครับ ก่อนก่อนสิบทเวลาประมาณหานาทีเงียบอยู่ได้ครับเงียบอยู่เงียบอยู่เออเอา พอออกไม่ออกกะลากลับบ้านเออ อาตมาผมก็ฝ่าลงจากกุฏิ เอ่อกุฏิตะกี้เป็นเป็นศาลาโอ้เป็นเป็นเป็นศาลานะบ่แม่นกุฏิเนาะศาลาศาลาใหม่หลังเก่าๆสมัยเอ่อสามสิบปี ผ่านมานี่แหละครับนะครับเออเอาฝ่าลงจากเอ่อศาลาแล้ว เอ่อผมก็ได้เอ่อไปห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดครับห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด เออพอเข้าไปในห้องน้ำแล้วนะครับก็เลยเปิดเบิ่งครับ เออ พี่พระคุ้มออกเปิดเบิ่ง <laughs> โอ้ย นาเวทนาครับโอ้ยเป็นตาสิตน นะครับมดแดงตัวนี้น้อยครับ มดแดงน้อย <laughs> นอนนอนคดตายเออตายอยู่ มองมองนั้นหรือได้ โอ้ยนะครับเป็นตาสิตน นะครับนี่แหละคือคือม่านครับเอาเลือกเอาระหว่างเป็นพระกับเป็นม่านนะครับม่านก็จะได้รับผลกรรมของการกระทำได้เออพระมีแต่ปฏิบัติดีปฏิบัติงามเออมีที่จะจะเลื่อนงอกงามไปหนาได้ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ นี่คือขำขันหลังการทำเกษตรเกษตรเพื่อชีวิต อยู่ในช่อง YouTube เด้ออยู่นำกันนั่นแหละครับ ทั้งสอนทั้งภาคครูไร้ชอล์กนักพากย์ นักสอนนักสอนนักพากย์เกษตรเพื่อชีวิตติดตามกดติดตามกันแล้วกันเด้อนะครับลิงก์ลิงก์ลิงก์เข้าไปลิงก์ลิงก์กดลิงก์ <laughs> เอออ่ะนะครับฝนตกเลี่ยนพอดีเดี๋ยวโอกาสก่อนจะไปกินข้าวก็เลยนั่งเบ้านิทานให้พี่น้องฟังกันแล้วกันนะครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ